จ้าถึงเวลาต้องปล่อยแม้จะรักมากผูกพันแต่ก็ต้องขายค่ะผูกพันแต่ก็ต้องขายต้นไม้ด่างพอรู้ราคาเนี่ยประกาศขายด้วยเหมือนกันค่ะอย่าดราม่าจ้าเองมีน้ำตาตัดใจขายรถแจ็คถึงกับงงในเงิน 200,000 ค่ะจ๊ะนงผณีเผยคลิปอีจ๊ะตัดใจขายรถส่งต่อลูกชายคันเก่างานนี้เนี่ยแอบมีน้ำตาเจ้าตัวใช้รถโตโยต้าเวลไฟมา 4 ปียังไม่เอี่ยมได้มาแบบงงๆต้องส่งต่อให้กับเจ้าของใหม่เมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ยเหมือนโดนป้ายาโดนอาจารย์เป็นหนึ่งและบอลเชิญยิ้มเองเกลี้ยกล่อมถึงความน่าใช้ของอันผาดและเวลไฟโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยแต่พอกลับบ้านมาไลน์ถามเซลล์ขายรถซะอย่างนั้นจนได้มาเลยซึ่งมาแบบงงๆจองแบบงงๆจ่ายมัดจำแล้วก็ได้รถมาแบบงงๆด้วยนักร้องสาวเองเนี่ยรีบบอกด้วยว่าส่วนคันใหม่เนี่ยคือตัดสินใจใน10 นาทีเลยนะอย่าดราม่าว่าคนกำลังลำบากมาออกรถเราก็ลำบากเหมือนกันแต่ก็ขายรถเก่าเอาไปดาวรถใหม่คันเก่าเนี่ยยังคาไฟแนนซ์อยู่เลยนะคันใหม่คือซื้ออันผาดแล้วรถที่ขายใหม่มามากๆเลยจะพาไปดูรถพร้อมทั้งบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะเวลาไปคอนเสิร์ตจะใช้รถตู้อีกคันคือโตโยต้าคอมพิวเตอร์เพราะส่วนใหญ่เนี่ยต้องไปต่างจังหวัดส่วนเมลไฟเองเนี่ยก็เป็นรถครอบครัววันนี้ต้องขายคือใจหายเหมือนกันไปอยู่กับเจ้าของใหม่นะจะเล่าเรื่องรถว่ามีแต่เรื่องดีๆขนเงินขนทองมาให้4 ปีไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆเลยพร้อมอวยพรเจ้าของใหม่ใช้แล้วรวยเหมือนกันกราบลาแม่ย่านางจะร้องไห้ขออนุญาตพ่อแก่ขายรถใครได้ไปดีมากรถใหม่สภาพดีพร้อมส่งรถให้เจ้าของใหม่โบกมือลาทางด้านแจ็คเองทำหน้างงหนักค่ะบอกว่ารถก็รถเขานะชื่อรถก็ชื่อเขาขายรถทำไมตัวเองเสีย 200,000 จะอธิบายก็ค่าปิดรถไงปิดไฟแนนซ์เข้าใจยังแจ็คทำหน้าเหมือนจะเข้าใจแต่ก็งงหนักมากงานนี้นะคะใครที่อยากจะติดตามรับชมเนี่ยสามารถไปหารับชมกันได้ก่อนหน้าที่จะจบคลิปนะคะทางด้านของจ๊ะเองยังบอกว่าคนมาเห็นกวักมรกตใบด่างแล้วบอกว่าขายกันเป็นหมื่นๆจ๊ะที่ผูกพันทั้งรถทั้งต้นไม้ในบ้านสุดท้ายเจ้าตัวประกาศขายกวักมรกตใบด่างไปด้วยล่ะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ